โรงเรียนบ้านกุดโบสถ์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตสอง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง ตำบลท่าอ่าง อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบสี่ คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น หก คน ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาวลุ่งทิพย์ เหขุนทศ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกุดโบสถ์ การดำเนินงานตามนโยบาย เปิดเรียน ห้า พร้อม พร้อมที่หนึ่ง อาคารเรียนพร้อม คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนบ้านกุดโบสถ์ได้ร่วมกันพัฒนาโรงเรียนก่อนเปิดภาคเรียน โดยตัดหญ้าและทำความสะอาดบริเวณอาคารเรียน โรงอาหาร ห้องสุขา พร้อมทั้งจัดป้ายนิเทศ เพื่อให้พร้อมต่อการเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมที่สอง นักเรียนพร้อม นักเรียนทุกคนได้รับอุปกรณ์การเรียน หนังสือเรียน ตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการศึกษาของรัฐ พร้อมที่สาม ครูพร้อม ครูออกแบบการเรียนรู้ จัดทำแผนการเรียนรู้ พร้อมทั้งจัดทำสื่อให้สอดคล้องกับเนื้อหาในการจัดการเรียนการสอนของทุกระดับชั้น พร้อมที่ สี่ ผู้บริหารพร้อม โรงเรียนบ้านกุดโบสถ์ได้จัดการประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา พร้อมทั้งผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนบ้านกุดโบสถ์ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมที่ ห้า ผู้ปกครองเครือข่ายพร้อม โรงเรียนบ้านกุดโบสถ์มีเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งทางโรงเรียนได้มีการจัดประชุมเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน และได้รับความร่วมมือในการพัฒนาโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนบ้านกุดโบสถ์ขอขอบคุณค่ะ